สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อพี่น้อง
สวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็มาพบกับช่องบ่าวสุขเนาะ
บ่สบายดีปานใด
แล้วก็
มื้อนี้เราสิไป
บ่มีเงิน
ปีใหม่บ๊อบบี้น้อยๆ
เอาไปกินนะ
เฮาสิพาพี่น้องไปยามไอ้ไอ้ไอ้หยังไอ้
ไอ้
เอา
ลิ้น
ดินน้องๆหกคน
รถเงินอยู่ตรงหนึ่งจะเอาถุงใหม่บ่
เนาะ
ฮะ
ที่
เอาบ่
แม่น
เราเคยเข้าไปเล่นน้ำตะกี้เนาะไปซอยไปหยังเพราะว่า
ถุงใหม่
แม่น
อ่าไอ้ลิ้นนี่เลาเลาทุกข์จนเนาะตะกี้เนาะ
แม่น
เลาทุกข์จนแบบว่าลูกหลายคนนะลูกหกคนพี่น้องบ่าวสุขก็เลยเป็น แล้วก็มื้อนี้บ่าวสุขสิพาไปยามเนาะเพราะว่ามี FC ถามว่าเออให้ไปยามแหน่เพราะแต่ดำนาก็บ่ได้ไปแต่เฮิงนะปีใหม่เนาะเพราะว่าทาง
เราบ่ได้ไปตั้งแต่โดนโดนแล้ว
ทางมันยากมื้อนี้ฝนบ่ตกหลายมื้อพี่น้องเราก็เลยสิพากันไปเนาะ
เอาอีกบ่
ทางแหงก็ไหนมากพี่น้องต้องมาอะไร
ทางทางแห้ง มื้อนี้เราซื้ออ่าของไปฝากหลายๆเนาะพี่น้อง
ขนมขนม
นี่ก็คือขนมแล้วก็เครื่องใช้ในเรือนครัวเนาะคือแฟบแล้วก็แป้งนัวสบู่แล้วก็น้ำปลาเนาะแล้วก็ปีใหม่ก็ซื้อเนาะตัวนี้ของบ่าวสุขพี่น้อง
ชื่อ
ตอนนี้ของบ่าวสุของปีใหม่อยู่ทางหลัง
เบิดประมาณหกสิบแปดพันกว่าปีใหม่เบิดเจ็ดสิบกว่าพัน
มันเป็นของเพื่อนก่อน
ปีใหม่เบิดประมาณเจ็ดสิบสามพันเนาะพี่น้องของข้อยอยู่ทางหลังน้อยๆ
ของปีใหม่อยู่พุ่นเนาะ ปีใหม่ซื้อนมแล้วก็แปรงสีฟันนั่นน่ะเนาะ
เด้อโอ้
ยกมาให้ FC เบิ่งหน่อย
นักแล้วเนาะ
นี่
ตอนนี้ของปีใหม่มีนม มีแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันเนาะพ่อพี่น้อง
นี่แปรงสีฟันยาสีฟัน
แม่นพี่น้องเรามาซื้ออยู่เขตนอกเนาะมันได้แพงเนาะ
ครบครบ
แม่น
นมก็แพงเป็นแพง
แพ็กหนึ่ง 24,000อ้าวจนแบบตกใจ
ก็ตกใจ
นุ่มครับบอก
อืมแพ็กหนึ่ง24,000นะคะ
แต่พวกเขาถือแพ้เคยปะ
แม่นพี่น้อง เราสิไปหาเลาอยู่ที่บ้านอ่าบ้านคำบอนเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
อยู่
แม่นเนาะพ่อพี่น้อง
เมืองชนะสมบูรณ์ตี
เออเมืองชนะสมบูรณ์เนาะขออภัยพี่น้อง
เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสัก
เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเป็นแขวงเดียวกับบ่าวสุขนี่แหละเนาะ
อา
เมืองเดียวกันใกล้ๆกันแต่ว่าทางมันโค้งซื่อๆทางมันลัดอันนี้บ่ได้
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมนู อันสู่ลูกหลานนังกินแดง
ไปพี่น้องก็จะกลับไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะเพราะเราสิเดินทางไปเพราะว่ามันสิค่ำแล้วเนาะพี่น้องเรามายามแลงไป
ไปกันเลย
เฮ้ยใครเนาะ
โอ้ไข่น้อยๆเอาไข่มา
แอบเอ้ย
ไข่ไข่เดี๋ยวไข่แตกเอาไหมไปแล้วก็ทางไปก็ต้องผ่านบ้านคำบอนเนาะพ่อพี่น้องหนทางก็สิบ่ค่อยดีปานใด
โอ้ยอยากมาอยู่บ้าน
ย้านเลาอยู่บ้านบ่ได้อยู่นาเดะเนาะ แต่ว่าเลาสิอยู่บ้านบ่หรือสิอยู่นา
บ้าน
โอ้เห็น เห็นเห็นคนหนึ่งน้อยๆเออ
คนหนึ่งเหรอ
เห็นคนหนึ่ง นี่ก็เป็นบ้านข้าวบอนเนาะพี่น้องบ้านน้องๆหกคนแต่บ่แน่ใจว่าน้องๆสิอยู่บ้านหรือสิอยู่นา
เอาเด็กขึ้นพอ
อันนี้ก็หนทางก็สิประมาณนี้เด้อหนทางก็บ่ค่อยดีปานใดมีแต่ก้อนหิน
ซุกไปหไปไหวเนาะ
เออมันคือขับไวแต่เนาะ
เออเออ
โอ้ฮอดแล้ว
เนี่ยแล้วอยู่บ้าน
สิฮอดเรือนน้องๆหกคนแหล้วเนาะ
อืมโอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง้เอ้ย
โอ
มาพี่มาพี่
หากมาเอียงเนี่ยป๊าด
นี่ก็เป็นเรือนของน้องๆหกคนเนาะถ้าใครเคยเบิ่งคลิปก่อนๆก็สิเห็นเนาะพี่น้องก็สิรู้นี่น้องๆเอว
ในเฮือน อิหยัง
สวัสดีเอื้อยสวัสดีเอื้อยสีวัสดีเอื้อย
สวัสด อ่าฮะ
แนะนำชื่อหน่อยติเพิ่นบ่ชื่อ
แนะนำชื่อนะ
ซื้อหยังซื้อหยังนี่
ชื่อจังไดเจ้าอะ
ซื้อหยังล่ะ
ตอด
อายุอายุจักปี
จะได้เกาะ
ตอด
ทอดบ่
คำก่อนคำก่อน
คำก่อนอายุเท่าไหร่ก่อนล่ะ
คำทอด
อายุจักปี
สามปี
สามปีอะคนต่อไป
ผู้นี้แนะนำตัว
กลำ
ชื่อจังได ทองดำ
อืม
อายุจักปีล่ะ
สี่
สี่เจ้าเด้
ชื่อนี้
ข่อยบัวข้ามอายุห้าปี
บัวคำอายุห้าปีนี่ได้อค่ะ
ของคำดา
คำหนาอายุ
สี่ปี
สิบปีนี่ได้อค่ะจักปี
สองที่สาม
ปีปลาย
ปีกว่าอันนี้ก็เป็น
ปีไปเหรอ
อ่าสบายดีสบายดี
แม่ของ น้องๆหกคนเนาะ
แล้วแต่ของ
นี่เป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเพื่อนบ่บ่ทันได้เอาไฟเข้าบ่
บ่นะ
ทันได้เอาไฟเข้าบ้าน
ใช่ไปสาวบ้านนี่ใส่
ปลาบอนต่อไก่
อันนี้มาแล้วมาแล้ว
ใครอยากขนมบ้าง
ห้ามห้ามแม่ว่าอาม
บ้านคำบอนเนาะพี่น้องบ้านคำบองเมืองสนามสมบูรณ์แขวงจำปาสัก
พี่เอาขนมมาฝากใครอยากกินบ้าง ตัวเด้อ
ใช่เดี๋ยวบักหน่อย
ชื่อจะได้ว่าดื่มเนี่ย
ลงคือกัน
ข่อยมาทุกเทื่อบ่ได้จำจำบ่ได้จักเทื่อพี่น้องจะชื่อจะได้ล่ะ
อันพ่ออันพ่อ
อำพรเนาะ
อำพร
อำพรอ่าสองอันดิถอดแว่นเนาะเดี๋ยวเขาจะว่ากูเก๊ก เขาสิสั่งทีน่ะสายตาสั่นเด้อพี่น้องได้ใส่แว่น
เด้น้องคำ
อ่าให้เจ้าอีกนะ
หวัดดีอายติดุหวัดดี
ขนม
สวัสดีชื่อจังไรก็
ถาวร
ถาวร
อายุจักปีเหรอถาวรสิบเอ็ดบ่
สามปี
สิบสามปี
สิบสาม
ห้างพุ่นน่ะกลับมานั่งห่มมายืนห่มพี่นะเฮ้ยบ่แดดบ่ ซื้อขนมมาบ่ได้มื้อนี้ซื้อแต่อันนั้นมาซื้อขนมแค่มาฝากซื่อๆพอได้กินซื่อๆเนาะ
ว่ากันนะ
เออ
แต่น้องนุ่งมาเยี่ยมมายามก็ดีใจ
บ่ได้มายามเพราะแต่เราไปส่งเห็ดตอนนั้นเนาะพี่น้องเราไปส่งเห็ดปวกตอนนั้นเอาครับว่าเรียนอ่าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะแต่กี้ยังว่าโรงเรียนเข้าเรามาอั่นหยังมาแจกของเด้อๆเนาะเราก็เลยอันนี้
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้องของที่ข้อยซื้อมา
มีน้ำปลามีแพบแป้งนัวแล้วก็สบู่
เป็นนัว บ่หลาย เท่าใดก็บ่เนี่ยอะเออเอาไว้ใช้เด้อตัวนี้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องฝากก็ได้ <laughs> ก็เกรงใจเนาะอายุน้อย กินแล้วล่ะ
กินเอาละขายได้บ่
ให้เป็นบ่เนี่ย
เอาบ่ ขายเป็นบ่
ไสไสกินโลด
อี
ฉีกจั่งซี้นี่ๆอ้ายสิบอกนี่ฉีกขายขายขายบ่เป็นอ้ายสิบอก
นางรอดเป็น
ดึงอันนั้นมันออกมันก็สิฟึบโลด
บ่ได้บ่ได้ไปให้บ่
บ่ข้ากินหมูเคยก็เลยบ่ได้ไป
โอ้
มือก็ไปนะ
หวังว่า อ่า พี่น้องน่าจะจำชื่อได้เบิดทุกคน
เรียนซุ่มกะดินบ่เอาซื้อหยังตัวเนี้ยซื้อข่อยซื้อกับป๊อปปี้ตัวนี้จื้อดีแต่ใส่กับป๊อปปี้
จื้อไผไผจื้อเอื้อยวะนี่จื้อเอื้อยอยู่หวะ
แม่นบ่ เอาเบิ่ง
สาวนี่ซื้อกะปี
ให้ทายเบิ่งชื่อหยังน่ะ
ไผจื้อเอื้อยเอื้อยชื่อหยังนี่
ไอปี้
แบบดีนี่ได้สะอายหยัง
ไอซู
ได้ต้องการ
นี่ได้สะนี่ได้สะข้างในนี่ได้สะ
ไอ้
ไอ้น้อย
เออชื่อ
อ้ายเลาหาใหม่
เฮ็ดหยังเดียวนี่โอ้เลื่อยไม้เหรอเลื่อยไม้ขาย
ไม่รู้ได้นี่ เอา
เห็นหมูหาไม่รู้ขายก็หาน้ำหมู
ไม้ดินเนาะครัวละ โอ้
บ้านเมืองหมู่ขาย
มีแต่รากมันเนาะ
อ๋อ
แล้วขายได้ราคาดีอยู่บ่ราคาจั่งใดไม่รู้นี่
กับจังว่าตามแต่หมู่
น้องๆหกคน
หมู่ให้
บ้านอื่นบ่มาซื้อหรือบ้านใด
เนาะพี่น้อง
เออไปที่โคตรเนาะ
อ๋อ
จะแคบแคบเลยก้าว่าเออเขาให้เท่านั้นเท่านี้จะพอใจขายก็ขาย
โอ้
ก็บ่ตรงไปตรงมาปานใด
ไม่แต่ว่าไม่ไม่เก็บเล่มแต่ว่าเขาแก่ให้เขา
เนาะอันนี้หาไม้ดูที่ว่าแบบว่ามันตายเนาะพี่น้อง
อืม
แบบว่าตอนมันล้มแต่กี้แต่
หาต้นดู
ไปหนีเฮ็ดบ่ยังนา
ก่อนเนาะ
ไม้ตาย
ฮะมันก็คือเฮ็ดแบบซ่านก็คือนะ
ขุดเอาได้นี่ ขุดเอาได้นี่เบิ่งอันนี้เนาะ
อืม
แม่นบ่ขุดเอาเบิดบ่นี่
เออแม่นแม่นอาชีพปล่อยไปว่า
ขุด
มัน
ขุดหาจั่งซี้เขาก็ซื้อบ่นี่นี่แบบนี้
ฮะแต่ว่าอันต้นหาไปอาจบ่นี้
อยู่หม้องอื่นคือสิราคาแพงเนาะ
เขาก็ซื้อคือกันอืม
อันอยู่อยู่บนอื่น
มันสิเป็นแบบนี้
แม่น
เขาซื้อ แต่ว่าน้ำมันนอกเขามันเขานี่
เขาบ่ได้ยุ่งเนาะ
อืมทีนี้เขาไปถ่ายบนนั้นในมันนั่ง
ป๊าดอยู่ในหั้นนะ
นี่อยู่ในใครพระกระดูกนี่เขาเอิ้นหอนพญานาค
ป๊าด
งามเนาะ
โอ้
แบบว่าผู้ใดแบบว่าเอาไปเพื่อนคนมีคนหยังเนาะเขาเจ้า
สุดยอด อืมบ่ได้มัก
ไปทาสีแม่
สะสมไม้เนาะมักเกี่ยวกับไม้
นี่ฮะว่าได้ฮะ
เป็นไม้ดู
งามอีหลีขนาด
แม่นบ่ได้ติดซิ่งขายก็ติดซิ่งขายหาได้
ย่อเบิ่งค่ะโลน้อยๆย่อเบิ่งค่ะ
ดูนะกูกึ่งบ่ขึ้นบ่เนาะ ว่านะ
บ่ขึ้นเอ้าปานนั้นน่ะเอามาได้เจอ
แซ่บบ่
มีแต่ไม้
ป๊าแต่ยังว่ากูเก่งในหลายปี
อ่างามอันนี้
ไม่ดูวะนี่
นี่ไม่ดู
จะจะได้จังเห็นนะมันเป็นหากโลกบ่
บ่แต่ว่ามันมีโตโตที่เขาวักตะกี้แบบนี้เขาก็ไปขุดเอาเออเขาขุดเอาเขาใส่บาทหนึ่งมาเขาก็แจกพอได้ขายคือเขาน้ำกินตรงกัน
โอ้มันเป็นตอเนาะเราก็ขุดเอา ไม้อันนี้หากมันก็สิแม่นแก่น
เออนั่นน่ะจนบ่มีบนอวยรถกลัวหอดบริษัทเขา
มีแต่คุมหัว
มีแต่
มีแต่ไม้ไม้
มีแต่ไม่นี่นี่บ่
ไม้แบบนี้ก็มีเป็นเสาเป็นหยังเป็นไม้กิโลกิโลมันสั้นๆแค่นี้ที่เป็นหัวเบิด
เขาซื้อได้ไหมโดน
อืม เออซื้อ แต่ตัวนี้แต่ว่าอยู่ในเมืองเฮาเฮาก็มีใบเงินอยู่
คือบ่ประกาศขาย
แต่ว่าโอ้ยมันบ่พอนี่ผู้นั้นอยากได้มาขอเอาให้แต่บางทีอยู่นะนักกี่ไฟเอาไปบางทีฮะ
นี่เป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเพื่อนของน้องๆหกคนนี่เด้อ
นักกี่ไฟแม่นเบิดได้นี่ไปดูดู
เอาไว้มันงามนั่นก็เฮ็ดงามๆไว้บัดนั้นเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อ FC เขาอยากได้
นี่เลยนี่นะ
เป็นเพื่อนข้างนี้เป็นขี้ไฟเนาะพี่น้อง
อืม ที่ผมว่าแล้วมันนั่นน่าจนบ่มี
ขี้ไฟ
แม่นเบิดกูนี่คัก
ขี้ไฟเนาะบ้านเวียเอิ้นว่าขี้ไฟก็คือเรือนครัวเนาะพี่น้องข้างนี้เรือนครัว
อืม
ข้างนี้เป็นซานเนาะซานก็คือว่าบ่อนล้างถ้วยเนาะพี่น้อง
เขากวง
ตัวนี้เข้าพวง
อืม
เข้ามาเลยเขาต้องเอาผ้าอันนี้บ่ว่าถา
ฮะ
ใช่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 
เฮ็ดให้มันงามๆเกลี้ยงๆคือเจ้าเฮ็ดเอาผ้านี่บ่
แต่ว่าเฮาเอา
โอ้ไม่ดูวะนี่
ไม่ดู
เอาไปเฮ็ดจังไดหน่อยได้ใช้เฮือนนี่
เนี่ยเอาได้ไหมเจ้าเฮ็ดแบบกว้างก็ได้นี่ นี่นี่นี่แบบนอนนี่ก็คือกว้างคักกับวันนี้
เออ
แต่ก็เอาขา
ได้สนใจ
มี
ผู้ใดใหญ่
ติดต่อมาได้เด้
แปรงสีฟันอยู่บ่
แปรงสีฟันให้ผู้ใหญ่
อแฟน
ผู้ใดมีแปรงสีฟัน
ผู้ใดมีแปรงสีฟันแหน่มีแต่บ่
คำลามีแหละ
อ่า มีแต่ก็เก็บไว้อะ
แต่บ่คือสิบ่คบกันดอกเอาให้เพิ่นโลด
บ่คบกันเอาให้แต่ผู้ใหญ่ซะเด็กน้อยมันแปรงแข็งหั้นนะ
มันแปรงแข็งบ่มีแปรงน้อยเนาะแถวนี้เนาะปีใหม่เนาะ
แม่นมันมีมันมีแต่แปรงใหญ่
มีแต่แปลงใหญ่
ปีใหม่สิเอานมให้ นมกับแพ็คหนึ่งเท่าสองพันกีบป๊าแท้
มา ตัวสองบ่ได้ตัวสี่
เท่าสี่หรือเท่าสองนี่แหละเท่าสองติ
เดี๋ยวใส่ตัวบ่ หนักติดใจมันหนัก
อะ
มึงจะเอาไปยังบ่พี่
เฮ็ดโตตัวหมอนี่ไม่ดู
ใหญ่บ่ได้เนาะเฮามาบางหั้นน่ะผู้นี้ยังน้อยๆอยู่คำก่อน
เฮ็ดโตเฮาสิเฮ็ดจังไดวะเฮ็ด
เฮ้ยแม่นเด้อเฮ้ยบัวพร
อันนี้เจ้าไอ้หน่อยเจ้าเจ้าเจ้า
ข่อยอยากได้โต๊ะข่อยอยากได้โต๊ะนี่
ไปทับกันได้บ๊อบบี้
ครบรอบปีหนึ่งแล้วเนาะเรามาพ้อกันแต่กี้เนาะ
โต๊ะ
ชั่วเดือยนี่บ่เฮ็ดโต๊ะ
พี่น้องเอ้ย
โต๊ะนี่มันบ่คือ
นี่
เอาเสร็จตัวนี้
แต่ว่า
กินเบิดอยู่บ่
มันก็จะบ่คือบ่นามันบ่นี่แต่เฮ็ดโต๊ะสวยได้
เอาสันลาตัวนี้ยาสีฟันนั่นล่ะป้าให้ใบทูแขก
มันบ่เบี้ยงเนาะ
บ่เลี้ยงก็ย่าน
เรื่อยเบี้ยก็ได้ดอกนี่
ถ้าว่านี่ปีหน้าเรียน ม.หนึ่งหวะ
เอาตัวนี้ป้าให้
ไปเรียนอยู่แก่งโคลนบ่
โอ้งามงามเฮ็ด
ฟังเบิ่ง
ในกระเฮ็ดกินเกี้ยงนะเฮ็ดกินเกี้ยงแบบบ่มีอันนั้นนะ
ฟังเบิ่งด้านตัวนี้แหละมันบ่เลิก
มันน้อย
แน่นอน นี่ก็ต่อ
ฟังเบิ่งจักเขา
ก็เอาแบบสามเหลี่ยม
ต่อกับตัวนี้ต่อคักๆโดดนี่
ตัวนี้หันใช้บาทนี่ข่อยเอามา
ปีหน้าเข้า ม. หนึ่งเนาะถาวร
หน้ามหนึ่ง
ตัดเดือยเดือยขายตัวนี้มันเป็นหูดี
แสบบ่ คิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
อ้วยสกันบ่ได้บ่สัก
จำเอื้อยได้แต่ว่า
โอ้เจ้าอยากกินบ่
จำได้หรือจำบ่ได้
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวกูเสร็จ
บ่
จำได้
เอง
เอาแม่เอื้อยชื่อจังไหน
เอาเด้อยากได้โต๊ะมันดู
ชื่อจังไหน จำได้ว่าหุ่นจักสื่อจะชื่อปี
เออในรายงานเด้อ เออ
สังเกตว่าบีกับบ่าวน้อยสงสัยสนใจใบไม้แรง
อันนั้น
หัวเนาะ
รู้จักหอ
ไม่ดู
เอาแบบสิ
มหามันนั่น
แบบนี้ก็ไล่เนาะครับเนาะนี่ก็
เออนะแบบว่าอันนี้จะจังสิ
ไปตั้งนั่งเด็ก
สวยๆก็ย่างมันนะ
เอาไปเฮ็ดโต๊ะให้ดูบ่บี
เออ
อันคือจังซี่พอใช้ขอเอามาขอเอาหามันมามัน
อืม ขายจั่งใดนี่นี่ขายแบบใด
ขายจังไรล่ะนี่
ก็ตีจริงเป็นโลก
แต่ว่า
จริงๆไปดอกก็บ่ได้เท่าไรดอกอีกบ่
โอ้เขาขายเป็นโลบ่
อะไรอยู่แต่ว่าเขา
เขาก็ขายเป็นโลโลหนึ่งสามพัน
เอามาใหม่มัน ได้แบบหนาเท้าสามสิบมันก็
โลเท่าไรก็
โอ้โลสามพันกีบ
เพิ่มแกแหละ
อิหยังโลสามพัน
ขายจังสี่เด้ขายกัน
ป้าไหวเพิ่งเพิ่งเนาะประมาณเนาะต้องสิ
เขาซื้อเขาซื้ออยู่นี่โลสามพันแต่เขา
ขายได้จังไดนี่
ซื้ออยู่หน้าร้านโลห้าพัน
จังว่าบ่รู้มีแต่ว่าเขามาตัวหายราคาเท่านั้นนี่
เออแต่ว่าวันนี้
เขาให้เบาเลย
เด้หมอมัน
บริขายเป็นโลแต่
ราคา
อืม
ว่าเจ้าพอใจขายได้ก็ได้
น้องคือว่าจะจะจะขายนี่จะขายเท่าไหร่
จังว่าเลยข้อยก็บ่จักได้บ่
เบิดเบิดแผ่นนี่ประมาณเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่อยให้นี่บ่
บ่สมมุติเห็นนะ
สมมุติเออสมมุติว่าจะขาย
เอาทำเฮาจะขายบ่ราคาเท่านั้นเท่านี้พอ
นี่พี่น้อง เขาจะเอิ้นว่าไม้รูล่ายบ่
ชื่อของหนัก
แต่กี้คือจั่งมันแพงแพงไม้รูล่ายไม้รูล่ายนะเขาเจ้าว่านะ
แบบว่าไล่มันไล่ระไล่ระบบดี
นี่เด้
โอ
บ่มีแต่ไล่
นายระบบบ่นี่
้
เออเอามันมีสี่ระบบเด้นี่
บอกดูดิ
อ่า แบบว่าเรือนคนรวยเขาเนาะเขาซื้อไปใช้ตกแต่ง
เออ
น้องน้อยตัวนี้เด้
ไม้อันนี้หั้นมันงามพี่น้องมันไปแต่งแล้วมันเงา มันอันนี้เดะ
วันนี้ไอ้ายสิมาเฮ็ดเมนู
อ้ายเลาก็เออใครอยู่
สู่กินเด้อ
ข่อยคือเว้า
พอได้หารายได้เนาะ
คนคือข่อยคนที่หาอยู่ที่เออเขาป่า
เมนูแซ่บ
จั่งซี้แหละ
คำเห็นเฮือนคือ
อืม
ๆเนี่ยกับข้าว
เว้าแหละนี่
ไคแหน่แหละพี่น้อง
ที่ไหน เขาขัว
ถอดไข่
ให้น้องเนาะ
โอ้ยจะเอาตัวใดดี
อาจจะวิดแหล้วเนาะ
ซื้อไข่เพออยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีแล้ว
ใช้แต่รถไถไปไส
นี่
นี่บ่เออนี่รถไถเลา
เออ อืม
นะถือไข่มาทอดแล้วก็
เราเรารถไฟยังบ่ทอเบิดดอกเอาเงินบริษัท
มาติดตามมาคงแซ่บๆให้น้องๆเพิ่นกินเนาะ
อืม
เงินน้องนุ่งเขาให้ได้แล้วกินกัน
เอาแรก
แล้วผ่อนพี่น้องยังหลายบ่ยังครึ่งหนึ่งพู้นบ่หรือว่า
อืม ยัง
ใกล้สิ
อยู่บ้าน
ยัง
เบิดละ
คำรอนเนาะ
สิบเอ็ด
ยังสิบเอ็ดล้าน
ผม
เออ
แข่งกัน
อืม
นี่ได้ทำไมอะนี่
อดเอาอดเอาอบออมเดี๋ยวก็ได้เนาะพี่
ตัวนี้ไม่แดง
โอ้ไม่แดง
น้อง เราต้องสู้สู้
อันแม่นเบิดไม่รู้ตัวนั้นก็ได้
ไคแหน่กว่าเก่าแหละแต่ตอน
รู้ว่าจะ
เออ
เรามาเรามาทำอิฐน่ะโอ้ยยากอีหลีรถก็บ่มี
ดูได้
ทำไมนี่ฮันก็ไม่รู้ว่านี่
อย่างน้อยน้อยสิอ่าถ่ายคลิปอันนั้นเนาะทำอาหารให้เด็กเด็กกิน โอ้นั่งจุ้มกันอยู่ ดูดนมกินพู้นน่ะ โอ้ย ของแซ่บแซ่บอยู่บ่ <laughs> เทื่อหน้าเมือยามเด้อ <laughs> เอาเห็ดมายามแหน่ <laughs> ได้อยู่บ่เห็ดน่ะหวะได้ไปหาอยู่บ่บ่ออกหวะอืมคันเห็ดออกเอาไปฝากอ้ายแหน่เด้อ <laughs> โทรหาอ้ายก็ได้ ให้อ้ายมาเอา <laughs> เว้าหยอกซื่อๆมันไกลหลายบ่ต้องไปดอก เพราะว่าทางมันไปหั้นมันยากเดะพ่อแม่พี่น้อง เราต้องย่างไปเนาะ ต้องย่างลัดไปทางนี้เดะ ไปทางหม้องนี้เนาะในบ้านบ่าวสุขอยู่หม้องนี้เราต้องย่างลัดไปทางนี้ แต่ว่าทางรถหั้นต้องเที่ยวไปจั่งซี้โค้งไปพู้น
ข้าวเกิดแบบนี้ก็ว่า
อ่า หลังจาก
เออมาเดี๋ยวว่าสน
เอ่อกินข้าวแล้วเนาะน้อยๆถ่ายคลิปไปเบิ่งในช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเรากินข้าวแลง
อืม
อ่า มากินข้าวแลงนำเพิ่นนำเมื่อมื้อนี้ซื้ออันนั้นมากิน
หาเห็ดเมนูสู่น้องๆ
เฮ็ดเมนูอันนั้นสู่เพิ่นกินแล้วก็สิมื้อแล้วบัดนี้เนาะอ่าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายอ้ายแหน่ติอ้ายสิมื้อแล้วบัดนี้
กินอะไรกินข้าวแรก เด้อ บ๊ายบายแน่
เมื่อกันเด้อ
บ๊ายบายอ้าย
มันค่ำแล้ว
เมื่อดู
บ๊ายบายแหน่ติ
เมื่อดูบอกจะได้แนวนะ
คือจี
บาย
เมื่อดี
เราบ่จักสิเว้าเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าเอื้อยมาเด่นน้ำใหม่เด้อ
ไม่อ๋อไปตามบ่เคยก็
ปีใหม่ซื้อดีโดให้กินบ่
น้อย
น้อยๆบ่
เงินข่อยเบิดตั้งแต่ตอนซื้อรูปบุ
คู่กัน
อ่าขอบใจไร
ไป
เดี๋ยวบัดหน้าบัดในคือเบาแหละวันนี้ผมมีโทรศัพท์เนาะสิหาเกียงพักหยาเด้อ
ไป มาสิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เนาะบ๊ายบาย
อ้าวบ๊อบบี้
ติดต่อกันนะ
นี่ถ่ายเพิ่นเลย
บ่ได้คือคือตัวนั้นเนี่ยมันหาเครื่องผมพาร่วงโอ้แล้วก็คักหัวใจอยู่แล้วดูว่าว่า
บ่ต้องถ่ายกูเด้อ
น้อยๆกูสิกูสิถือจังไดเด้กูค่ะ
โอ้ยบอบีเอ้ย
ชุกใส่ในกระนอกค่ะ เอาใส่ทั้งหน้ากระนอก
เดินตาก็บอกใช่ได้
อ่าคอยไปคอยมาเด้อ
ใส่ได้อยู่
เออคอยไปคอยมาคนก็เงียบอยู่เด้ออืม
สปีดปะ
ไปทางนี้ก็ได้ตีนี่
มันสิไปได้ฮะ
ไปได้บ่ทางนี้
โดดเออขอดื่มแหละเกือบตอน
ถูกเหรอ ก็ได้อยู่แต่ว่าคอย ได้อยู่ดอกเขาไปอยู่
จังสิบ่เต้นจังได
ไปมาเด้อมาเด้อ
เมื่อก่อนเด้อ
ทุกคนกลับบ้านกันนะไป
ไปก่อน
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝาก
เราคือที่นั่งจับตัวหน่อย
เจอกันใหม่คลิปอ่า
มันจะค่ำหน่อยเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขในอยเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่
ตัวนั้นว่าใกล้
บ๊ายบ
น้อง
ดีโด
าย
บ๊ายบายเด้อ
คือว่าเรื่องจับใหม่.